เอาอีกแล้วครับโอ้ยเรียบร้อยอีกแล้ว เรียบร้อยครับเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว คราวนี้ เป็นเจ้ายอดอัศวินครับเกมครับ แหมมันติดอะไรวะ ดับคาตีนเลย ติดไข่ครับ ไม่ได้ติดอะไรหรอกติดไข่ ดูเลย <laughs> ดูก้อนเบ้อเร่อเลย ติดไข่ครับ ไปขึ้นขับดูดิขึ้นขับออกไปจอดนู่นดิ เดี๋ยวให้ตูมตาม นะครับ ขึ้นขับ รถไถมาแล้วเสียกุ้ง ตูมตามตูมตามถอยหน่อยนิดนึง ถอยนิดนึง พอ รถไถนี่มีบริการลากฟรีครับ โดยไปคิดค่าใช้จ่ายคิดแต่ค่าเหล้าค่าเบียร์ครับ เอา พร้อม โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวดับ เอาดีๆ ถอยถอยถอยก่อน เอาเตรียมตัว โอ้ไม่ไปเลย เอาอีกอย่างหนึ่ง หลบหลุมได้ไหม หลบหลุมหน่อยหลบหลุมหน่อย อย่างนั้นแหละ เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบนิดเดียวนิดเดียว ถอยก่อนถอยก่อน เอารอบหนึ่ง โอ้ไม่ไหวไม่ไหว ไม่รอดไม่รอด ไม่รอดไม่รอด ฮะ
มันลึก
ไม่รอดครับ แมคโครอย่างเดียวครับ คาดไหมหรือเปล่า เหม็นคาดไหม โอ้ไม่ไหมครับ สบาย ตูมตามนี่ ดูสิครับรถไถตะกุยลง
โอ้สแกนุเมางานนี้ขาดทุนเลย
<laughs> อย่าบอกนะว่าติดอยู่นู่นอีกเสนุ งานนี้มันโหดเข้าไส้จริงๆครับ งานหนึ่งตำบล หนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ ในเขตตำบลตะโกครับที่นี่บ้านเกต ห้วยราชบุรีรัมย์
ไม่ได้ โอ้แมงไม่มั่ว
โน่นกำลังมาแล้ว กำลังมาแล้วครับ เอาเคลียร์ทางเลยเคลียร์ทาง
ฮะ
เคลียร์ทางเคลียร์ทาง
ไปจะไหน
ฮะ
ไปจะไหน
ติดใครแล้ว <laughs> ลากก็ไม่ขึ้น Game over เลยครับ นานๆจอดนาน2 เดือน มาออกงานก็เรียบร้อยครับ เจองานโหดเข้าไป แต่ละคันนี่ติดลมสนั่นหวั่นไหว นะ
โอ้ยเนี่ยรถทักไปโค้งไม่อยากจอดแล้ว
เอาเที่ยวสุดท้ายไปขึ้นครับ
แต่มันหอดร้อยเที่ยวมันจะได้ร้อยเที่ยวละ
ฮะ
มัน81เที่ยวแล้ว
เดี๋ยวปรึกษากันดีๆเบิ้งแมคโครเขาติดตักไงบ่
เขาจักบ่
ขึ้นไว้ขึ้นไว้
เขาจะตักป่ะนี่ มันจะ6 โมงแล้ว
เอาเสียเว้ยไปขึ้นแล้ว ถึงมือแมคโครจนได้ครับ
โอ้
เอา เดี๋ยว เอาอย่าดับนะอย่าดับนะ โอ้โห เฮ้ยทำไมดับ
โอ้
เรียบร้อยครับไม่รอดครับ เอาอีก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อย่า ก่อนที่ไม่ควรเอา ไปแล้ว โอ้ ดังลั่นเลย ตามไปดูสิ ไปดูสิจะติดลมอีกหรือเปล่า ลั่นดีจริงๆ ไปถึงฝั่งโน้นแล้วครับ ถอยลงมา จะติดลมหรือเปล่าเจ้าเว้ย รอดไม่รอด เสียกุ้งทำทางได้ดีมาก ถ้าไม่ได้เสียกุ้งนี่สงสัยแย่แน่นอน เป็นยังไงฝั่งโน้น รอดหรือเปล่าเสียเว้ย ดินติดกระบะเยอะเลย โอ้โห รอดไหม สบายครับรถแรงอยู่แล้ว แต่เมื่อกี้ อาจจะไม่แรง รถแมคโครทำทางอยู่ที่เหลือจอด นะครับ รอชมกัน ในช่วงต่อไปครับ สวัสดีครับ